สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เสนอละครชุด มหานครแห่งความปลอดภัย
ตอน ข้อควรจำเสมอเมื่อเกิดภัย
ท่านผู้ว่าให้ความสำคัญและก็ห่วงใยเกี่ยวกับสวัสดิภาพของประชาชนชาวกรุงเทพมหานครเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ท่านจึงมุ่งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และก็เตรียมความพร้อมให้กับคนในชุมชนและประชาชนด้วย
หน่วยงานที่สำคัญในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุร้าย เป็นหน้าที่ของใครคะพี่ทัน
สำนักบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นภารกิจหลัก
โอ้ยเอ้ยเออพี่ทันครับ แบบเนี้ยถ้าผมจะไปขอสมัครเป็นเจ้าพนักงานของพี่อะจะได้ไหมครับ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ แต่ทีเนี่ยก็ต้องช่วยพี่ก่อน ทีเนี่ยต้องไปบอกข้อมูลให้กับลุงป้าน้าอาแถวแถวบ้านเราเนี่ย ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากเลย
อ่า ผมขอเป็นพวกเด็กๆก่อนได้ไหมครับพี่
เราทุกคนต้องการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย แต่ทุกวันนี้สาธารณภัยต่างๆ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทุกภาคส่วนจึงควรหันมาให้ความสนใจในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพ ซึ่งเป็นมหานครที่มีประชากรจำนวนมาก เป็นศูนย์กลางความเจริญในทุกด้าน หากการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยของเมืองไม่ดีพอ เมื่อเกิดภัยพิบัติย่อมเกิดความสูญเสียรุนแรง จนสร้างความเสียหายแก่เศรษฐกิจและสังคมอย่างประเมินค่ามิได้ กรุงเทพมหานคร โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีความห่วงใยประชาชน จึงมุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน รู้ทันภัย ใส่ใจสักนิดชีวิตจะปลอดภัย สายด่วนสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร อัคคีภัย อุบัติภัย เรียกใช้ 199